อันปลาเหลืองขาวอัน ตัวนี้เจ็ดนี่อาริวาซีเด้อว่า
เอาอย่างพี่ยังหน่อย สวัสดีพี่น้องนะครับ ชาวริวนะครับผม มื้อนี้ครับงานแรกนะครับ ที่ดินแดนห่างไกลนะครับ ย่างเข้าหน้าหนาวนะครับ ย่างเข้าหน้าหนาวก็ตาม ตามที่เคยเฮ็ดแหละครับสำหรับพี่น้องมันบ่อปลาสวยงามนะครับ
ไปไปเออนั่ง
หรือว่าพี่น้องทั้งอัน ผู้เลี้ยงปลาสวยงามนะครับปลาkoiนะครับ นี่ครับ นี่สิเป็นปัญหานะครับ ผม สำหรับย่างเข้าหน้าหนาวนะครับคือป่ามันบาดครับ ผม เพราะฉะนั้นแล้วเราต้อง ฉีดยาครับ ผม ฉีดยาแล้วก็ปล่อยลงน้ำบ่อน้ำเพื่อเขานะครับ อ่านี่นะครับ นี่คือปัญหาหลักๆครับ ผม ของพี่น้องที่เลี้ยงปลาสวยงามนะครับ ย่างเข้าหน้าหนาวนะครับเพราะว่าสิเป็นประเทศไหนๆเป็นเอเชียบ้านเฮาทั้งยุโรป อ่าตะวันออกกลางหรือว่าประเทศไทยเฮาคือกันครับ ผมถ้าเลี้ยง ถ้าเลี้ยงปลาสวยงามนะมักจะมีโรคระบาดในลักษณะนี้ครับ ผม เพราะฉะนั้นเขาต้อง อ่าทางนายจ้างเพิ่นก็บอกอยู่ว่าครับ เพื่อป้องกันความเสียหายนะครับ ผม เขาก็ต้องมาฉีดวัคซีนนะครับฉีดวัคซีนให้ให้เขานะครับ นี่ครับ เป็นหู้คนจากเบิกเข้าไปเลยๆครับเนี่ยอืม ซึ่งยาวัคซีนแต่ก็บ่รู้หรอกว่าเขาเอื้นว่ายาอหยัง เขาก็ฉีดตามหน้าที่เนาะพี่น้องเนาะ เออ ส่วนซื้อปอกซื้อปลาก็อยากลืมแน่แล้วล่ะก็จื้อบ่ทันได้ปานใดดอก อืม คือตัวมันบ่ทันบาดเขาก็ฉีดไว้เลยครับเนี่ยบ่บ่น้ำขีบกับน้ำหางครับบ่ใส่กับน้ำโตครับนี่ มันสิมี นะครับหลายๆหมอง นี่ครับอย่างเช่นตัวนี้ก็อยู่หางครับนี่อยู่หาง ครับ สีม่วงน้ำมือโต นี่นะครับ สามหนังครับมากันมือนี่ อืมสามทหารเสีย เสียไฮโลหรือเสียไพ่ก็บ่จักแล้วครับ
นี่ดิ
แต่ก็มีสิ
เจ้าเจ้าไปเล่นอะไรเล่นเล่นอะไรเมื่อเมื่อวันนั้นอ่ะ
อืม เนี่ยครับเนี่ย
มาขอแลกเงินกับค่อยน่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้แหละครับ
เล่นไพ่อะไรกะ ดัมมี่บอกกะ
โอ้
บอกไอ้อะไรไอ้
บอกเด้ง
สุดยอดครับ
อะไรว่าไอ้ไอ้แคนกับสองสิบ
ปลามันบาดนะครับ เพื่อป้องกันความเสียหายนะครับ
สมจิต เจ้าเล่นเป็นอยู่บอกกะ
เป็นสองสิบอย่าไปแข่ง
ออเรนจีโอก่อนครับตัวนี้ออเรนจีโอก่อน หรือว่าเบนิกอยครับ เบนิกุย พูดแน่แล้วล่ะ ทบทวนใหม่เนาะ ตัวนี้ยังเนี่ยโคฮาคุนะครับเนี่ยโคฮาคุลายแบบนี้ อันนี้มันคีบนะครับ คีบบาด สีเหลืองๆยังสีละยามาบุกิครับเนี่ยสีเหลืองๆยังสีเด้อตัวนี้ปากบาดที่ศพแตกหน้าหนาวครับเนี่ยฟาดย้ำหนาวเราที่ศพเพิ่นแตก
จัดมาเลยนะ
ก่อนเขาสิฉีดได้บ่แม่นว่าเขาสิซุ่มสี่ซุ่มห้าฉีดได้เด้ครับ ในนี้มันมียาสลบด้วยครับ เขาจะใส่ยาสลบไปประมาณ จับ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 ประมาณร้อยซีซีเนี่ยเนาะโอ้เห็นบ่เนาะประมาณนี้ล่ะ ประมาณร้อยซีซีนะครับ อ่ามาเลยเพิ่นก็สินี่แหละครับตัก